สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาที่แสนจะถูกและรวดเร็วอยู่ผมขอแนะนำที่นี่เลย ขั้นเทพร้านบริการเติมเกมมือถือนี่โคตรจะถูก และยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ทางร้านได้มีแพ็คโปรโมชั่นสุดพิเศษนั่นก็คือ 6 คูปองในราคาเพียง 18 บาทเท่านั้น คุ้มขนาดนี้จะมัวรออะไรอยู่ล่ะ ไปเติมเลยที่ขั้นเทพ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องSuaNoy Channel เพื่อที่เขาจะได้เป็นสปอนเซอร์ให้ช่องเราไปนานๆนะ
นะตอนนี้ 3,764 คูปองนะครับตีเป็นมูลค่าก็ เฉียดเฉียด 20,000 นะอันนี้คือไม่รวมที่พี่ณภัทรใช้ไปก่อนในนี้ด้วยถ้าเกิดว่ารวมก็ stream นี้มูลค่าน่าจะประมาณ 20,000 กว่าๆเลยนะครับมา 19 บาทจิ้มไปเลยครับคนดูมับนี่ไงแล้วเปิดมาก่อนนะครับจังหวะนี้เปิดมาก็ตั๋วดำโอเคมา step แรกนะครับ109 บาทนะครับมาเริ่มกันนะสูงสุด11ใบนะครับเปิดไปครับปึ๊บ วิ วิ ดำสองรอบเลยเหรอ เอาดีนะเมื่อกี้เท่าไหร่โอเคได้อยู่ได้อยู่ อ่ะคนดู step ที่2นะครับ209 บาทรวมกับที่ผ่านมาก็เป็นที่3ละ สูงสุด22ใบนะครับไม่คาดหวังแต่ขอ22ใบกดไปครับปึ๊บ ปิดเลยปิดเลยปิดจอเลยอันนี้ปิดจอเลย มาดู step ที่3ครับสูงสุด33ใบนะ349 บาทนะไปกันนะครับกดไปเลยปึ๊บ แก้หน่อยมา step ที่4ครับ699นะแก้หน่อยแก้หน่อย66ใบ จิ้มไปจิ้มไป1 2 3จิ้มปึ๊บ อุ้ย
Nice.
โอเคโอเคได้30ใบครับคนดูตอนนี้เป็น419แล้วครับมา รับการอนุมัติจากเจ้าของ ID ละอันนี้ step ที่5นะครับหรือว่าเป็นแพ็คที่6ของผมนะรวม79บาทโดยสูงสุด88ใบไม่คาดหวังแต่ออกปุ๊บกดสุ่มเลย500ใบมาครับ979บาทนะจิ้มไปเป๊ะ ผมว่าผมนอนน้อย ช่วงนี้เริ่มเห็นสีดำกลายเป็นสีฟ้าแล้ว <laughs> กูจะร้องไห้แล้ว 1,200 สูงสุด108ใบ ขอละ ไปครับ ปึ๊บ โอ้โห มาครับ step ที่7 อันไหนก็ได้นะเอาจริง คืออันนี้อาจจะหวังเยอะเกินไปผมว่า อันนี้ก็ได้จริงๆอันนี้ก็ได้นะ ไปครับ 2,100 สูงสุด 166 ใบครับ step ที่ 7 let's go ปึ๊บ
Yeah, boy.
step สุดท้ายครับคุณดู สูงสุด 166 ใบเหมือนเดิม step ที่ 8 ครับ let's go 2,100 อ้าย ชึบ ชึบ ชึบซื้อไป สยองว่ะจริงมันปาดตาเหลือเกิน ผมเห็นแล้วมันปาดตาเหลือเกินคนดูผมรับไม่ได้ คือมันถ้ามันเกลือในไอดีผมจะไม่บ่นเลยว่ามันเกลือในไอดีของฟีเดอร์พาร์ทนะเกม เกือบ600ใบ let's go อีกโอ้โห เบื่อว่ะไอ้สีฟ้าๆดิไปดิ <laughs> ไปจากชีวิตผมทีดิ <laughs> ผมเห็นแล้วผมจะร้องไห้ <laughs> โอเคครับมา10ใบแรกสำหรับตัวดำ let's go ช่วง10โลแรกนี้น่าจะไม่มีอะไรแต่ว่าสักหน่อยแล้วกันนะเผื่อได้ลุ้นเผื่อได้ลุ้น เรามีการค้างนะจังหวะนี้ลงมาเป็นสีม่วงฮะ ชึบโอเค ผมจริงผมบอกแล้ว part 1จบ60ใบครับโอ้โหอันจะเวอร์ไปแล้วผมว่าเกือบ600ใบ จะรอดไหมนั่นสิรอดรอดรอดเชื่อผมดิ รอดเถอะ <laughs> รอดเถอะ เอาหนักเกินไปละ ไป step ที่2นะเฮ้ยรอบที่2อันนี้ผมข้ามเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นช่วงอุ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้เกมค้างปะ ไม่ใช่ว่ามันได้หรือไม่ได้นะมันค้างปะ ผมคิดไปเอง เดี๋ยวเราไปลุ้นกันช่วง40กับ50ใบแล้วกันนะครับช่วงนี้เราข้ามไปก่อนนะ โอเคชัดเจนเกมบั๊กจริงเลย เหมือนตอนนี้ผมสุ่มกันเลยกระบองกับตกม่วงเป็นอย่างนี้เป๊ะเกมยังไม่แก้เลย มาครับกดข้ามไปปุ๊บ โอเคมา รอบนี้รอบที่40ไปแล้วใช่ไหมนี่50เนาะมาครับรอบนี้มีโอกาสออกแล้วนะจะเริ่มมีโอกาสออกใช้คำนี้ถึงจะถูก นะครับชาร์จแล้วก็ต่อยไป เป้งเข้าให้นะครับ อะไรนะคุณสมบัติ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคอนโด เฮ้ย กี่ใบอะคุณสมบัติ ก็ดีนะ เรียบร้อยมีคน ปิดกันปิดกัน เรา stream อยู่ stream อยู่เดี๋ยวอดใจไม่ไหวเดี๋ยวอิจฉา <coughs> ตอนนี้คนดูเกือบ20คนฝากช่วยกันกดไลค์หน่อยครับคนดูถือว่าเป็นกำลังใจให้พี่ณภัทรหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ฝากช่วยกันเอื้อมมือไปกดไลค์หน่อยนะครับใครว่างๆคอมเมนต์ไว้หน่อยนะรอดหรือไม่รอด ไปครับใบที่60นะ <coughs> โอ้ยหนาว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  ไปครับ ลงมาจังหวะนี้เป็นแสงสีม่วงครับอย่างนี้ได้ลุ้นนะ อย่างนี้ได้ลุ้นนะปึ๊บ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 อุ้ย โอเคครับถือว่าไม่แย่นะ60ใบออกมาเป็นหินพัฒนาปีศาจ1ก้อนนะแปลว่าโลที่140ใบที่140เราจะมีโอกาสได้นะไม่หินก็ลูกแก้ว ไปครับ ใบ
ต้องเป็น102ป่ะ120ไป หินสองลูกแก้วสี่
ฮะ
ลูกแก้วสองหินสี่
หิน2ลูกแก้ว4ผม5เลยอะ
1,200ครับ
ลงมาเป็นแสงสีทองครับจังหวะนี้ ชึบ เพื่อสร้างโลกใบใหม่ที่มีปีศาจเป็นหลักเกียโร
私は怪人協会参謀役のギョロギョロと申します。
ชึบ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  เฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นตอนนี้สิโอเค แป๊บใบที่80
俺の町に落ちてんじゃねえ。
ข้ามเลยแล้วกันนี่ มาไหมมาไหมมาไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ใบที่90ครับคอนโด
俺の町に落ちてんじゃねえ。
ตุ้ม หนาวมากเลยตอนเนี้ยยังหนาวอ่ะ แล้วลงมาเป็นแสงสีม่วงฮะ2ก้อนด้วยปะ มีไหมต้องมีสักก้อนแล้วปะต้องมีสักก้อนแล้วปะ ไม่ผุดขึ้นมาจากดินเลย ไม่ผุดขึ้นมาเลย90ใบได้หินมาก้อนเดียว ย้ายกลับไปแนว2กันแนวประจำเราไปครับ ใบที่100ฮะ ง้างหมัดแล้วซัดเข้าไปครับจังหวะนี้ครับคนดูเราอย่าเพิ่งไปอิจฉาใครครับนี่คุณสมาร์ทพูดมาผมไม่ฟังผมจะอิจฉาเดี๋ยวผมอิจฉา <laughs> เดี๋ยวอิจฉาไม่ฟังไม่ฟังไม่รับรู้เดี๋ยวอิจฉา110ใบไป มา ข้ามเลย ข้ามเลยข้ามเลยข้ามเลยแล้วกระตุกกระตุก <coughs> กระตุกกระตุกโอเคคอมกาก ไปครับ120 ขิงครับเขาจะขิงอะไรไม่รู้ครับ แต่ว่าต้องเป้าหมายผมคือจบ part 3ให้พี่นภัสไม่รู้แหละต้องออกต้องออกต้องออกผมว่าผมรีเกมหน่อยดีกว่า
A few moments later.
ไป130ใบครับ
俺の街に落ちてんじゃ
เนี่ยทำไมมันแหลกๆกระตุกกระตุกเนี่ยคุณสมาร์ทเป็นไหมครับตอนสุ่ม เกิดแต่กับผมโอ้โหแล้วหินมาอีกก้อนหนึ่งเพื่อนลูกแก้วเพื่อน130ใบต่อไปโอ้โหแม่งเด้งออกเลย140มาเถอะกูไหวแล้วมึงมาเถอะให้กูเห็นสักก้อนสักลูกนะพี่ มาเถอะเร็วๆมา กูไหวแล้วเนี่ย มาไหมมาไหมมาเถอะผมไหวแล้วโอ้โห150ไป เลสโก ข้ามเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหกระตุกกระตุกกระตุกโอ้โอ้โอ้กระตุกกระตุก160ครับ ชาร์จไป ดู cutscene สักหน่อย ตรงนั้นมันสีม่วงนะ ปึ๊บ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 ผุดไหมผุดไหมผุดโอ้โหไม่ผุด170จะถึงการันตีแรกแล้วอ่ะคนดู โอ้ยสาหัสว่ะ โอ้โหลงมาเป็นสีทองเวรกรรม
私は怪人協会参謀役の
โอ้โห พี่นภัสคิดบวกมากครับ ไปครับ180รอบนี้คือการันตีรอบแรกแล้วข้ามเลยแล้วกันนะผมขออนุญาตข้ามเลยจะได้แบบเร็วๆกันหน่อยเพราะเราเปิดนาน เปิดเดี๋ยวต้องปั้น จริงครับ แฮชแท็กใช้จำนวนเข้าสู้ ปึ๊บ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 โอ้โห มา4ตัวเนี่ยอนาคตจะกลายเป็นลูกแก้ว4ลูก ไป200ใบแล้วดูตอนนี้ใครที่ดูมาถึงตอนนี้200ใบฝากช่วยกันกดไลค์หน่อยนะคนดูเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะคือตอนนี้ดวงเริ่มจะอับปีมากเกินไปแล้ว แย่เกินโอ้โหแล้วลงมาเอ้ยค้างค้างค้างนี่แหละเว้ยภาพที่ไม่ได้เห็นนานมา มา มามาเถอะกูใหญ่แล้วนี่นี่ไงทักทีไอ้ ทักทีเถอะ โลที่200โอ้ ไปครับ201 210เอาเกียร์โล part 2เลยหรือว่าเก็บให้โซนิกครับเกียร์โลต้อง part 2ครับถ้าเกิดจะเล่นระยะยาวนะ มาครับ210
เกียร์โล part 2นะครับ
<laughs> แล้วคุณซูมาอีส่งรูปแพะมาครับจังหวะนี้ไอ้แกะใช่ไหมมันคือไม่แพะถูกแล้ว220 220อีกสักลูกได้ปะอีกสักลูกได้ปะไม่โลภเท่าไหร่ไม่โลภเท่าไหร่แต่ให้พี่นภัสหน่อยให้พี่นภัสหน่อยอีกสักลูกนึงอีกสักลูกนึง230
สองร้อยแปดสิบ
ชึบ เอาละ เริ่มใช้เสียงแล้วผมเริ่มใช้เสียงแล้วเอ้ยคุณต้นสวัสดีครับเนี่ยคุณต้นมาละ230ครับไป240ครับ ชึบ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 มาอีกไหมมาอีกไหมสักก้อนไปสักก้อนไปโอ้โห แป๊บ250ถ้าเกิดตามที่คำนวณมันต้องออก280เหรอ พึบพึบพึบ
ใช่ครับประมาณนั้น
โอเคครับ
280 290ประมาณนั้น
โอเค <coughs> มาก่อนก็ได้นะเกมไม่ว่ากันเลยแล้ว มาหน่อย
ปากเพิ่ม damage ป่ะครับอันนี้
อุ้ยโอ้โหมึงแถมกูด้วย <laughs> มึงแถมกูด้วย <laughs> ได้ตัวที่เท่าไหร่เนี่ยตัวที่3เนี่ย
参謀役の
อันนี้ของพี่นภัสไป part 3ครับ ID พี่นภัส260โอเคไปได้หินตอนนี้ได้หินมา3ก้อนกับลูกแก้ว1ลูกแล้วนะครับคนดูถือว่าโดนหนักอยู่นะ
ออกแดงหนึ่งก็ไปรับก่อนก็ได้ครับออกอีกสักแดงหนึ่งแล้วไปรับก่อน
ได้ครับได้ อันนี้ไปรับก่อนดีกว่านะผมว่าสักหน่อยสักหน่อย ไม่ไหวแล้วผมขอไปดูลูกแก้วให้ชื่นใจก่อน
สามเลยเหรอ
ผมเริ่มจะหน้ามืดตามัวแล้ว โห
ตั้งแต่จานน็อตผมก็ไม่เคยเห็นใครล่ากดพาสามอีกเลย
เหลือโอเคอันนี้เหลือถึงโน่นนะถ้ากับตอนนี้เราได้พาร์ท12นะคนเราต้องไปล่าลูกแก้วเพิ่ม3ลูกป่ะครับใช่ไหม
สามลูก
สองลูกเนาะ
สองลูกครับสองลูก
โอเคครับ2ลูก ตอนนี้หิน
เออทำไมไม่นอน
เราได้แล้วนะ
เห็นพัฒนาขาดสามลูกแก้วขาดสองครับ
ไป ลุยกันต่อครับ280ขอจบก่อน500ก็ยังดีเอาเกมขอไม่เกินขอสัก450เก่งไปอันนี้เก่งไป <laughs> อันนี้เก่งไป
ถ้าคนสวน stream เหรอ
stream เดี๋ยวครับคุณต้น ปึ๊บ ตอนนี้มาครึ่งทางนะครับ290ใบนะ
แสดงถ้าเดต้าลูกแก้วออกคือไม่รู้แล้วนะ
จริงแล้วไป ใบนี้ จานน็อตอยู่ในห้องน้ำอยู่ครับตอนนี้น่าจะนั่งสุ่มอยู่ จานเข้าห้องน้ำอยู่ครับแต่น่าจะนั่งสุ่มอยู่ในห้องน้ำอยู่คิดว่านะ ฟึบมาใบนี้ใบที่300นะคนดู ถ้าเกิดมาสักลูก ก็จะดีนะ ครับ อะไรนะครับ ชึบ มาไหมมาไหมมาไหม เดี๋ยวผมไปรับกัน โอเคมาตอนนี้เรารับการันตีเขาหมดแล้วมันไม่มี reset เหมือนตัวละคร SSR บ้างเหรอผมไปกด reset หน่อยที่เพื่อน <laughs> ขอกด reset หน่อยได้ไหม
จะได้ผู้คิด UR ไม่ได้เข้ามาเลยเนี่ย
เออใช่มันไม่มาปะผมว่าผมลืมดูเลย ไม่มาครับ
เดี๋ยวแล้วกูจะถามทำคนแบบบอกอะไรว่าไม่ได้เล่นอะไรวะ
คุณต้นแอบเล่นกับพี่เต๋าอยู่หรือเปล่าแต่แบบแค่ไม่ได้เปิดตัว
โอ้ย อยากรู้ก็ไปสืบเอาเองครับ
เฮ้ย ไปครับ320เฮ้ยโอ้ย เกม มันโอ้ มันเฟ้อแล้วเนี่ย ไป330พี่นภัสเริ่มมีอารมณ์ร่วมแล้วพี่นภัสเริ่มมีอารมณ์ร่วมแล้ว เริ่มแล้ว
ไปเรื่อยมันเริ่มไหล
เริ่มแล้วเริ่มนี่ไงเอาไปอีกตัวหนึ่ง โอ้ยเกียร์โล5ตัวหิน8ก้อนกูจะบ้า
私は怪人協会参謀役のギョロギョロ。
ส่วนถ้าอยากรู้ก็ไปสืบหา
เดี๋ยวผมไปซุ่มอยู่แบบเก้าอี้พี่เต๋าครับตอนพี่เต๋ารีวิวไอดีปึ๊บปึ๊บปึ๊บ340
อะไร เอาแล้วคุณจะเอาอะไรมาฟันธงว่ามันเป็นผมของเรานี้นะ
ถ้าเกิดสุดคือแดงแดงแดงแตกสามรอบแล้วมันจะออกแค่ ลูกแก้วครั้งที่สามอันนั้นคือดวงเกลือ
แต่สุดท้าย อยากอะไรแล้ว
ปึ๊บ350ครับคนดูจังหวะนี้ ยังนิ่งอยู่นะไปครับ360มาผมรัวแล้ว
มาเดี๋ยวผมมาเนี่ย
น่าจะแค่ผมครับคนอื่นโดนดีหมดเลยมีแต่ผมนี่แหละ
ไม่รู้ว่าปีใหม่นี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้เทสดวงเลย
ขอเถอะเว้ยเกมให้ไอดีคนดูเถอะไอดีผมให้แค่ part หนึ่งกูก็ได้เว้ยเอาจริงๆอ่ะมันจะน่าเกลียดไปเว้ย กูเริ่มจะไม่ตลกกับมึงแล้วจะ20,000มันจะ20,000 บาทแล้วเกมเอามาเหอะนะ มาเถอะ360 380แล้ว ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรครับคุณสัว มีดวงเยอะนะอย่างผม เล่นแล็กเนี่ยการ์ด100ใบละ30,000นะ
เออนั่นแหละมาดิวะ
ต่อครับไปต่อ
อีกลูกเดียว
ไปต่อครับมีโอกาส
ใช่ไหมผมนับถูกไหมแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวครับอีกลูกเดียวนะ
ผมนับถูกใช่ไหมผมนับก่อน
ใช่ครับอีกลูกเดียวครับอีกหนึ่งลูกครับ
อันนี้เรา อีกหนึ่งลูกหินอีกแค่2ก้อนนะเราไปแลกฟรีได้โอเค
เราอาจจะไม่ต้องแลกฟรีก็ได้ครับอีกแค่ลูกเดียว
<laughs> มาให้มันจบจบไว้ ให้มัน7 step ได้17,000เพชรเขาจะเราได้17,000เลยเหรอ
17,000เพชรนี่ก็เยอะเหมือนกันนะก็เกลืออยู่นะ
ของจานหรือเปล่าครับเห็นจานพิมพ์
ไม่
มาครับ400ใบ
นะครับ
400ใบ400ใบมาเว้ยเกม ให้มันจบได้ไหมจบที่หลังนี้ได้ไหมจบโอ้โห กูจะร้องไห้แล้ว
私は海軍協会参謀役のギョロ。
โอ้เจโร่แล้วเขาได้ทำ5 ดาวได้
ผมว่าเพิ่ม7ดาวได้ครับพี่นภัสมา6ตัวแล้ว ไปครับ410อีกแค่1ลูกเท่านั้นเกมอีกแค่1ลูกเว้ยอีกแค่1ลูก
แล้วก็ขาดอีกสองนะ
เออใช่ครับมันก็ต้องไปต่อ
เห็นหนึ่งลูกแก้วหนึ่งจบเลย
ปึ๊บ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 หนึ่งอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่ง ไปครับ420คนดูครับตอนนี้ใครที่ดูอยู่ฝากช่วยกันเอื้อมมือไปกดไลค์หน่อยนะครับโอ้โหมีแต่คนดูไม่มีคนกดไลค์เลย กำลังใจไม่มีแล้ว
กดละครับ
อุ้ย420จะไปเป็นนะคนดูมือผมสั่นละแป๊บนึงนะครับ
มือสั่นแล้ววะ
ไปครับ ใบที่430คาดหวังพูดตรงๆคาดหวัง มา440เกม1ลูกอีก1ลูก อีก1ลูกเพื่อนลูกแก้ว1กับหินอีกอย่างเดียวหนึ่งเอาลูกแก้วมาก่อนหินค่อยว่ากันเอาลูกแก้วมาก่อนเอาลูกแก้วมาก่อน ไป ลูกแก้วมาก่อน450ต่อไปการันตีใช่ไหมครับต่อไปการันตีรอบที่80นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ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 โอ้โหหินเพื่อนหินไม่เอาหินเอาลูกแก้วเอาลูกแก้วเว้ยกูจะร้องไห้แล้วเนี่ย
ไปต่อครับ
ไป460ผมเชื่อถ้าเกิดพี่นภัสนั่งอยู่ข้างๆผมนี่พี่นภัสเอามีดแทงแล้วอะดวงแบบเนี้ย
ไม่นะ มันสามแดงส่วนสามแดงมันจะการันตีลูกแก้ว
อ๋อ ครับ
ความรู้สึกผมนะ ตลอดเลย
แป๊บ
ใช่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 
480 จริงๆจบที่โลนี้ก็ได้นะเกมนะเราไม่ว่า และก็ไม่สนว่าแกเป็นใคร จับฉันมาไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นไงล่ะหลุด rate หลุด rate ยัน SSR กูเหลือเชื่อจริงๆเป็นหลุด rate ยัน SSR โอ้ชีวิต ครับ
ไปต่อครับ
400 490ครับ อุ้ยเอ้ยค้างค้างนะค้างนะเมื่อกี้กระตุกนะกระตุกนะเน็ตหรือมาหรือเน็ตโอเคเน็ตกาก ไปที่500แล้ว อันนี้ใช่ครับรอบที่50ไปที่500ครับไป ขอจิ้มแบบเบาๆแล้วลงมาเป็นแสงสีม่วงครับ1ม่วงนะอย่างนี้ได้ลุ้นนะ มาไหมมาไหมมาไหมไอ้ไงนี่ไงนี่ไงไอ้เหี้ยนี่ไง สักที
<laughs> Yeah, boy.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาที่แสนจะถูกและรวดเร็วอยู่ผมขอแนะนำที่นี่เลย ขั้นเทพร้านบริการเติมเกมมือถือที่โคตรจะถูก และยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ทางร้านได้มีแพ็คโปรโมชั่นสุดพิเศษนั่นก็คือ 6 คูปองในราคาเพียง 18 บาทเท่านั้น คุ้มขนาดนี้จะมัวรออะไรอยู่ล่ะ ไปเติมเลยที่ขั้นเทพ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องSuaNoy Channel เพื่อที่เขาจะได้เป็น Sponsor ให้ช่องเราไปนานๆนะ